ขอเชิญพบกับ kaedude Noob Gamer
เอาฮะ สวัสดีฮะ ผมจะเล่นเกม Werewolf ในคอม อันนี้เป็นเวอร์ชัน Steam ผมเคยเล่นในมือถือมาก่อนแล้ว แต่ใน Steam ผมไม่เคยเล่นเลยนะ อันเนี้ยคือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย เห็นนะเลเวล1 kaedude กดเริ่มเลยดีกว่า แล้วกดเล่นทันที ชาวบ้านต้องกำจัดหมาป่า ถ้าหมาป่าก็แดกชาวบ้าน กลางคืนหมาป่าจะกินได้คนนึง ฮะ แล้วผมอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ไอเบอร์8มาดูกันว่าเกมแรกจะได้เป็นอะไร เฮ้ย เป็นบอดี้การ์ด
เป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ด
เนี่ยปกป้องได้ตอนกลางคืน ปกป้องใครดีอะใครเท่ๆมั่ง ปกป้องคนแรกไปกันเลยเนนี่เท่ป่ะ บอดี้การ์ด เฮ้ยเฮียเตียโดน <laughs> โคตรไม่ดีอะตาแรกเตียโดน 8ไม่เท่ากับ11อ้าว8กูนี่ <laughs> บอดี้ กาก ครับ เอาเลยพวก เองคุยกันไปเลย11บนอะไรครับ อ้าว11สาบกันผมด้วยกัน9เหรอ ได้เดี๋ยวกัน9เฮ้ยเขาโหวต11กันหมดเลย อะไรอ่ะ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ Corruptor ผู้สาปส่งกันให้เบอร์9ไอเราก็เชื่อเราก็เป็นคนดี เฮ้ยฟื้นคืนมาแล้วเซีย อ้าวหมาป่าแห่งความมืดคืออะไรหมาป่าแห่งความมืด One per game you can double your team vote during day เฮีย16ดี มีนายกด้วยใช่ไหมแสดงอะไรเงี้ย ทำไมโหวต6อ่ะไม่รู้อ่ะผมต้องโหวตใครเหรอ เชี่ยแม่งปิดโหวต เฮ้ยปกป้องเซียก่อนเลย เอาไงดีวะ จะตายไหมเนี่ย ตกลงใครเป็นไรเนี่ยผมไม่รู้เลยเนี่ยใครเป็นนายกอ่ะ9เป็นนักสืบ16ดีเขาบอก16ดีใช่ไหม อ้าว7หมาใครบอก7หมา9บอก7หมา12ไม่ทราบ4บอก12ไม่ทราบนายกหายไปไหนถ้า13เป็นนายกเหรอเอ้ย13เป็นนายกว่ะ1สาบโดนกัด2หมาอย่าง7เหรอ หมาอย่างก็ต้องเอา2สิวะเอาเบอร์7ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเราฝ่ายชาวบ้านเราเป็นบอดี้การ์ดสุดหล่อเราต้องปกป้องเสียใช่เสียป่ะ ผู้มีหลานก็ต้องเสียดิ หมาอะไรอ่ะ หมาป่าแห่งความมืด เชี่ยอย่างเท่ ชื่อแม่งเท่ เขาบอก 16D 16D ไอ้นี่นายก ไอ้นี่นักสืบ <laughs> แล้วมีใครเป็นอะไรอีก ไอ้นี่ก็คนดี เหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือลูกหมา เหลือหมาจ่าฝูง เหมือนยังรู้ ไอ้เหี้ย ใครอ่ะ ผู้คุมขัง 13 ไม่เท่ากับ 2 2 ไม่ทราบ 13D เบอร์ 4 บอก 2 ไม่ทราบ แล้วใครแม่งเป็นผู้ส่งสาร ฮะ ทำไมเอาเบอร์ 10 <laughs> เอ้ย แล้วเบอร์ 10 มันไม่ใช่เป้าของเบอร์ 2 เหรอเอาโหวตด้วยก็ได้ อะไรวะ อยู่ดีก็เบอร์ 10 เพราะเบอร์ 10 โหวตเบอร์ 4 3 2 1 เชี่ยเป็นหมา จริงด้วย แค่ปกป้อง เอ้า เฮ้ย เหลือลูกหมาป่าอีกตัวเดียว กันนักล่าฆ่าหัว เอ้ย มีผู้ถูกสาปด้วย ผู้ถูกสาปคืออะไร เป็นชาวบ้านจนกว่าจะถูกหมาป่าแดก <laughs> 1D ก็กูบอดี้การ์ดไงเล่า ไอ้บ้า เอ้ย เอานี่เหรอ <laughs> บอดด้วยก็ได้ ตาแรก เอ๊ะ <laughs> ลูกหมา ลาก จบ เฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ แสดงว่ามีถูกสาปอีกคนนึง มีเด็กขี้โวยวายด้วย ไอ้หนึ่งเป็นแม่มด นี่เสีย นี่นายก นี่คนดี ก็เหลือแค่ นี่นักล่า ก็เหลือแค่3กับ6ว่ะ สอสอคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทาดา ชนะ ชนะยัง เย้ เพราะบอดี้การ์ดสุดหล่อ ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย ชนะแล้ว <laughs> เล่นเกมแรกก็ชนะเลย แดงวันด้วยเหรอ เปิดกล่องเสียงไทย ตาดา ได้แหละ อ๋อ คลังเก็บของ ใส่หมวก เฮ้ย มีผม อ้าว เชี่ย หัวเม่ง <laughs> ใส่แว่น หัวเม่ง ถอดเสื้อได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เฮ้ย นี่มีเสื้อใหม่ ดูไม่น่าไว้วางใจ โอเค เอาหัวเม่งนี่แหละ ไม่ใส่หมวก เสื้อธรรมดา <laughs> หน้าหงอยเหงาจังวะ มา เล่นกันต่อเลย เกมขั้นสูง คืออะไรอ่ะ ชนะ 50 ครั้ง ตายเพิ่งชนะเกมเดียว เกมปรับแต่ง มาเล่นทันทีเลยกัน 4 4 2 8 16 ตำแหน่ง มีคนเดิมๆป่ะเนี่ย ฮ่า ฉันจะฉาบเธอ เป็นวิทย์จ้า คิวแม่ง <laughs> เฮ้ย ปกป้องได้ ปกป้องใครดีอ่ะ หาชื่อเท่ๆดีกว่า มีปะ เชี่ย ชาวบ้านแม่งฆ่าตัวตายเลยอะเฮ้ย นี่ หน้าตา บะล่องบะแล้ว เชี่ย ผู้คุม 13 ไม่เท่ากับ 15 14 สืบใช่ไหม 3 ดี 3 คืออะไรวะ นี่ 4 เซียเหรอ 5 บอก 3 เอ้า 7 คือเกมหมอ แล้วกูแอด 9 5 มันไม่มีคนบ้าใช่ไหม ถ้าเขาบอก 3 ดี เดี๋ยวนะ ถ้า 4 บอก 3 ดี ถ้า 3 4 ดี 13 เท่ากับ 15 แล้ว 13 เป็นไรอะ เอ้า ใครแม่งโหวต <laughs> สาดแม่งเลยแล้วกัน โป๊ะ <laughs> อ๋อ สงสารเฉยๆ <laughs> 9 ไม่แน่ใจอ่ะ แม่มดครับ <laughs> กูปกป้องใครดี กูต้องปกป้อง4อ่ะ ฮะ ทำไมอยู่ดีไปโหวต11วะ ฮะ ต้องปกป้อง4ใช่ไหมเนี่ย ถ้า4น่าจะเป็นผู้มีลาง เราก็ปกป้อง4ได้ ก็โอเคแหละมั้ง 4บอก11ดี ก็ต้องปกป้อง4แล้วป่ะวะ จะรอดไหมเนี่ย 1 2 3 ผู้เล่นที่หลบหนีก็มีด้วย เด็กก็ทีมชาวบ้าน แล้วใครดี 3ดี กัน3ก็ได้ เอา เชี่ย กันนี่ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย บอดี้การ์ดยังอยู่เหรอ หรือมันไม่เปิดเผย งง เชี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย 8 คืออะไรอ่ะ เอา6 โอเค เอา6 วันวิสา 007 <laughs> ชื่อแม่ง 007 เอาอะไรไปรอดเนี่ย หมาแม่งตั้ง 4 ตัว ใครโหวต6วะ เบอร์ 15 เหรอ 13 เท่ากับ 15 เอ๋ เบอร์ 5 ยังอยู่ไหมอ่ะ เบอร์ 5 ยังอยู่ จะส่งดอกไม้ไปขอโทษซะหน่อย เอาไงอะดูเพื่อนแล้วกันเพื่อนโหวตไหนก็โหวตอันนั้นแหละหมาไม่มีสามตัวเลยไปชนะมีโหวตข้ามช่วงประชุมด้วยเหรอ <laughs> ถ้า15ดีเหรอ15เท่ากับ13ดีจริงหรือเปล่าแล้วไอ้เบอร์2คืออะไร เฮ้ยหมาตายเลยดิ ฮะ เหลือหมา2ตัว ไอ้เหี้ยจบวะนี่เพราะว่า1 2 3 4 5เหลือ5คนฆ่าคนอีกคนหนึ่งก็จบแล้วปะก็เหลือหมา2รวมหัวกันโหวตเหรอ แพ้เนี่ยแพ้แพ้แพ้จบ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  <laughs> เอ๊ะ เออ <laughs> มันก็จบแล้วเปล่าวะ ทำไมอ่ะก็มึงไปโหวตตัวนั้นทำไมให้มันลากอ่ะคือก็รู้ว่ายังไงก็แพ้แต่มึงก็ไม่ต้องโหวตไอ้ตัวนั้นสิยอมนะครับรีบๆฆ่าผมทีครับจะได้จบจบ <laughs> โคตรเหี้ย มึงจะเถื่อนไปไหนเนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้โหวตดูความสามารถได้คุณจะตายอย่างจบวันนี้ ไม่ขึ้นจริงด้วยอ่ะแม่ง <laughs> เฮียสาบส่งชนะ ยังไงก็แพ้ดิสาบส่งตายไอ้นั่นก็นั่นอยู่ดีป่ะ2เกมชนะ1แพ้1
ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe หรือใครอยากจะพูดอะไรคอมเมนต์อะไรข้างล่างเลยฮะ ไว้เจอกัน